เรียบร้อยบอลลาดมาหนึ่งก่อนนอตุลิงมาจัดโมเมนต์น็อกคนสุดท้ายของเพิร์มูดคือหมูสเต๊ะเลยครับ
โอ้ค้างมาจากทางด้านบนนะตรงนี้แต่ว่าไม่ได้เอ้ยแล้วนี่ฮะดักแม่ไม่ได้นั่นสปาร์เกอร์ครับผม
เฮ้ย ครับ อ่า
น็อกดาวน์ไปก่อนนะแล้วพยายามจะเก็บงานครับผมไม่มีใครอยู่กับสปาร์เกอร์ด้วยนะตรงนี้
ใช่ครับ
ไม่น่า trade มาได้เรียบร้อยฮะ
แม่อยู่ดีๆเข้ามา โดนก่อนนะเรียบร้อยครับผมโอ้เล็กทางด้านหนึ่งฮะเป็นดัก
นี่ไงเปิดหนึ่ง ไปนะตรงนี้อ้าวเราเป็นระเบิดของบอลเชคครับผมดาวหน้าของบอลโบสไปแล้วเจคอบปิดไปเลยฮะตรงนี้
เก็บเคเมนายมามือที่3มาแจม โอ้จอดด้านบนครับผมแล้วเรียบร้อยบอลลาดมาหนึ่งก่อนนอตุลิงมาจัดโมเมนต์น็อกคนสุดท้ายของเพิร์มูดคือหมูสเต๊ะเลยครับ
โอ้ค้าง
เฮ้ย
กลางทุ่งแล้วตรงนี้มีทางด้านของคอนเทนเนอร์เนี่ยบังอยู่ฮะแต่ว่าเขาได้บายมาใส่เลยนะจะหวังจะปิดครับ
ครับผม
ใช่ครับผม
เอาครับผม
โอ้ยเข้าหัวนี่ไง
โอ้โหสองนัดพอ
โอ้โห เสียเข้าหัวไปครับตรงนี้
โอ้โห เน้นๆเลยนะ เฮียบอดบัส เอาแล้วตองเคครับผมไปได้หน้าของมิลานอสนะเมื่อสักครู่นี้ฮะ อู้แล้วสแปมเข้ามาในสโมกครับผมบุรีรัมย์
หนึ่งคิวครับมาจากการรัชช็อตของตองเคผมเมจิกและเอ็ดดี้เปิดน็อกธนวัฒน์ทีเอสเอาแล้วสิครับผมตำแหน่งที่ไม่ค่อยสวยนักเท่าไหร่แล้วเอ็ดดี้เก็บเลยเหลือ3
ครับ
ใช่ครับ
คนอีกครั้งหนึ่งครับผมเกมที่แล้วเหลือ3คนนะเล่นกัน โอ้โหใน2เฟสแรกครับ
ใช่ครับผมคือ
โอ้แล้วพื้นที่โล่งไปด้วยนะเมื่อสักครู่
มาครับผม prediction นะผมไปที่เดทเทนะคุณน้าไปที่ชัยวัฒน์ครับผมแล้วก็คุณเบนไปที่ทางด้านของชลบุรีนะเอ็มเอสชลบุรีคุณล็อกลีไปที่แอทแทกออราวครับแล้วน้องมดไปที่ชาร์เปอร์ครับ
ชัยวัฒน์ ครับ
ครับ
เอาฮะ
ครับผม
กาเบตครับไหลขึ้นมาจากทางด้านบนนะตรงนี้แต่ว่าไม่ได้เอ้ยแล้วนี่ฮะดักแม่ไม่ได้นั่นสปาร์เกอร์ครับผม
ครับ อ่า
น็อกดาวน์ไปก่อนนะแล้วพยายามจะเก็บงานครับผมไม่มีใครอยู่กับสปาร์เกอร์ด้วยนะตรงนี้
ใช่ครับ
ไม่น่า trade มาได้เรียบร้อยฮะ
อยู่ดีๆฉีกออกมาเล่นครับผม ปกติแล้ว มักจะไม่ค่อยฉีกแล้วนะในซีซั่นนี้
ครับ
นะครับ
โอ้โหเนี่ยเจอทางด้านของ MiTH นะ ได้มาอีกหนึ่งคิวครับผมอินฟิน
บุรีรัมย์ยังไงจังหวะนี้
เล่นขอบได้อยู่นะตอนนี้
ใช่ครับผมแยกเล่นกันตั้งแต่ช่วงเฟสที่1ครับบุรีรัมย์แล้วกลับมารวมกันไม่ได้โนด้าขึ้นมาแล้วครับ ผีสายมาของก๊อตแมว โอ้โหอินฟินก็ไม่จำเป็นเพราะว่าขวาหลังเนี่ยเขาปิดนาอาปิดเล่นไปแล้วครับ
เอา
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้ว
แล้วจะได้เข้ามา โดนก่อนนะเรียบร้อยครับผมโอ้เล็กทางด้านหนึ่งฮะเป็นดักแมนนะครับผมไปได้ทางของเอ็ดดี้ครับ
นี่ไงเปิดหนึ่ง ครับ
ใช่ครับผม
โอ้แล้วโดดออกมาครับจากหน้าต่างเกี่ยวไปหนึ่ง
โอ้แล้วคนแท็กซี่โดนเคาะมาจาก 47 เกมมิ่ง โอ้บุรีรัมย์แยกเล่นไม่สวยเลยครับเกมนี้
ใช่ครับ
โอ้แต่ว่าไหลกลับมารวมกันได้ก่อนฮะตอนนี้ฮะ
แต่บ้านนี้นี่หลบยากกว่าบ้านหลังเมื่อกี้อีกนะฮะ
หน้าต่างมันเยอะจัดนะ
ใช่ครับผมโหเสียดายครับบอดบาสไม่ได้โผล่ขึ้นมาฮะไม่งั้นนี่อาจจะเกี่ยวระหว่างทางก่อนเปอร์ มาตรงนี้ครับ ได้ยินเสียง
แล้วเขารออยู่แล้วไปโอ้โหได้ตัวไกลก่อนแล้วตัวใกล้เอาแล้วเปิดเสียงมาก่อน
แล้วไกลๆมีติ๊กแท็กนะนี่ไง
หมายตี
ระเบิดลูกนี้จัดให้กรูม
โอ้โหเลยไป
โดนไปก่อนแล้วอ้าวหมายตี
แล้วแพ็กโซนัสพลาด
โอ้โห
เอาฮะตรงนี้ชาร์เปอร์ แล้วฉีกซ้ายมาตรงนี้จะ follow ตามแล้ว แม่หลบกล่องมาทันแล้วบิ๊กแซกไม่มีที่กำบังแทนแล้วเรียบร้อย
โอ้ ย
ชาร์เปอร์อีสปอร์ตจบอันดับที่10อ้าวแล้วไปโดนเคาะมาจากปอเชนครับผม
ครับผม
โอ้โหนี่ฮะยิงเงินเป็นทอดๆเลย
โอ้โห
เอาฉีกซ้ายกลับมาครับอาร์มรี่เกมมิ่งมา regroup กันก่อนครับ
ครับ <coughs> แล้วด้านล่างมาแล้วนะตรงนี้
ครับ
โอ้โห
ดูเคซี่ครับผม
ใคร ผมอยากรู้มากใครก็ไปเตะ มิกวะ
เสียงพูดเลยอ่ะ MS ชลบุรีครับผม
โอ้ปวดหัวเนี่ย ขออภัยในเรื่องของเสียงด้วยนะครับ
โอ้ ครับ
โอ้โห
ตึงกันอยู่ฮะตรงนี้
ครับ
แล้วเนตมาเลยไปหน่อยฮะเอาฮะ MS ชลบุรีทางด้านขวามี AG นะเฮ้ยแล้วใกล้ๆ 47 โอ้โหแล้วดูสโมกไปเด้ง 47 เลยฮะตรงนี้ปาไปแบบไม่น่ารู้นะว่ามีคนอยู่ตรงนี้
ครับผม
โมโลซอฟมาเจ้าแมนยังล็อกไว้อยู่แล้วนี่ไงไปเจอจิโกโย่ครับผมงูฉกฮะลงนัน เรียบร้อยเลยฮะ
ครับ
เหลือ1คนครับผมตอนนี้ MS ชลบุรีหัวตารางไปหมดแล้วนะชาร์เปอร์เดเทด MS ชลบุรีกำลังจะ
อุ้ย
ไหวหรือเปล่าเจ้าแมนได้มาหนึ่ง
ไหวเจ้าแมนไหวครับผมแต่ตรงนี้ยังไงจะเดินขึ้นมาเลยหรือเปล่าปิดเลยหรือเปล่ายังนะครับ
เขายืนอยู่4คนนะปิดลำบากเหมือนกันนะแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปหมดเลยฮะหัวตารางตอนนี้ top 3นะ นี่ฮะดูเอซี่ได้เจ้าแมนไป
ใช่ครับ
ใช่ครับผมตอนนี้เอาละซิซี่ยิงคอนมาจิงโยน็อกดาวน์ครับผม
อุ้ย
SLR คูณ8ฮะโอ้47เกมมิ่งเข้าไม่ได้แล้วครับเอสทีเบนซ์คนสุดท้ายครับผม
ครับ
ครับ
โอ้ไกลมากครับ
โอ้แล้ว วงดีดขึ้นไปทางหน้าของกาเบตนะ
อืม
สวยๆเลยอะ เอาอะอาร์โมรี่เกมมิ่งจะปิดได้หรือเปล่าเนินมันบังอยู่นะตรงนี้ไหลกลับขึ้นไปจะเจอกับ MiTH ครับ
เฮ้ยวันนี้ต้องบอกว่า AG MiTH เนี่ยเข้ามาสู่เลขตัวเดียวอีกครั้งหนึ่งนะจากเกมแรกเหมือนกันเรียบร้อยสุดท้ายอาซิซี่ได้คิวมาเป็นจิโกโย่ครับหมูสเต๊ะคนเดียวของเพอร์มูดเอาอีกแล้ว
ครับ เอาอีกแล้วแล้วอยู่ในวงด้วยตอนนี้อะ
นะครับผม
ครับผม
แล้วฟิเซตโปเห็นนะ CJ Gaming แล้วใจกุล้อไปได้ซิซี่ก่อนครับต้องเข้าวงทั้งคู่นะตอนนี้แล้วไปลากมาได้เรียบร้อยอะ
2 คิวไปแล้วครับผม
ครับ
ใช่ครับ
นี่ครับเข้าสกบขึ้นไปทางด้านบนนะเหมือนจะรู้ครับผมว่า ด้านบนน่าจะเยอะแล้วนี่ไงเจมไปโดนเมการอสครับผมอีกแล้วครับเมการอส
และระเบิดลูกนี้แจงกูรอฟแกะสลักมาเขาคูเรเต้สเปกกลับมากันจะน็อกดาว เอ้า
โอ้ยไฟ
โอ้โหเมกะร้อยยิงไม่ขาดเลย20และ4 7เกมมิ่งจบอันดับที่ 8 โดยอาร์ดิมิเต็ดครับผมเปิดฟอร์ยิงขึ้นมาโรเล็กต้องหนีลงมาก่อนนะโดนฟูเซนยิงมา JKR หามุมยิงอยู่ครับผมโอ้โหช็อตนี้ AG เล่นง่ายที่สุดนะครับ
จับ
ครับ
เอาละฮะแอตแทกออลาวต้องเข้ากาเบต ตั้งหน้ากระดานรอรับแล้วนะแล้วเนี่ยเป็นทางด้านเจมเนี่ยที่น็อกดาวน์อยู่ครับ
โอ้
โอ้แล้วไปได้อีกหนึ่ง
ยแล้วเมกาลอส เมกาลอสโอ้โหตรงนี
เมกาลอส โอ้โห้
ปวดหัวเลยครับผม
โอ้โหของกิ้งนะเมกาลอสครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็น4 kill แล้วนะของกาเบตมาจากเมกาลอสคนเดียวกันแล้วหมูสเต๊ะไปฉกทูเคซี่ได้ฮะเฮ้ยแล้วไม่ได้พิเซโปด้วยเอาแล้วคนเดียวละเรียบร้อยเป็นปอเชนะปิดหมูสเต๊ะไปแล้วเมกาลอสจะไปเอาอีกหนึ่งเฮ้ย
ใช่ครับผม เมกาลอส
เฮ้ย
แล้วขึ้นมาจังหวะนี้
เฮ้ย
เรียบร้อย
โรเล็ก
เป็นโรเล็ก
โรเล็ก
ครับผม
ครับผมโอ้โห
โอ้โหนึกมาได้อีกนะตรงนี้อ้าวแล้วอลิมิเต็ดลาก 2ครับผม
เอา
แม่ฉีกขวามา
ขึ้นมาเนียนๆเลยฮะตรงนี้
ครับ
พวกกาเบตเล่นดีฮะวันนี้แล้วล็อกซิกยังไงเอ่ยสเปรย์ไปแต่ว่ามีเนินรับอยู่ครับ
ครับเอาแต่ว่าตัวเองเจ็บนะต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนครับ
ครับ
นี่บอโบสครับไปได้หน้าของโรเล็กนะ ออกจากเกมไปครับ
ใช่ครับผม
เหลือคนเดียวนะตอนนี้กาเบส ZMTY อ่ะ
ครับ
MiTH ยังอยู่ในวงเฟสที่ 8 2 คนครับผมไม่ต้องมีใครโฟกัสเลยครับผมอยู่ในบ้านเท่านั้นและอาริมิเต็ดส่งเมการอสออกจากเกมไปอีอารีนามาแล้วครับเกมนี้ 2 คนครับผมแต่ว่า kill รัวๆครับ
ครับ
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ5ทีม11ชีวิต MiTH ขยับเข้ามาติดขอบวงเป็นเฟสที่ 8 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเฟสที่ 9 อย่างที่คุณอาร์ตบอกไปฮะอาร์มรี่เกมมิ่งได้เปรียบที่สุดครับอีอารีนาเข้ามาติดแล้วเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับผมเหลือ2คนนะตรงนี้เป็นฟารอสนะครับผมแล้วก็อาริมิเต็ดฮะ เล่นอยู่บริเวณนี้ครับผมบังเกอร์ฮะ
คานต่ำมาเลยนะตรงนี้หลบ
ครับผม
หมดบังสายตาอามูริเกมมิ่งฮะอยู่ตรงหน้าแล้วพิเซโปฮะ JKR
15 วินาทีครับวงเฟสที่ 9 ครับมาดูกันครับผมว่า AG เนี่ยจะเหมาไก่ได้ 2 วันติดหรือไม่นะครับเมื่อวานเกมสุดท้ายก็ได้ไก่มาในมิรามาครับ
ครับ เอาฮะ
แต่ยากสุดตอนนี้น่าจะเป็น MiTH นะครับแล้ววง เรียบร้อยครับเริ่มแล้วในเฟสสุดท้าย
ครับ
เหลือ11ผู้เล่น5ทีมนะครับ
MiTH ถูกบังคับก่อนนะครับเนื่องจากติด blue zone มากที่สุดนะรองลงมาน่าจะเป็น E Arena หรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะจาก minimap มันค่อนข้างเล็กครับ
ครับผม
โอ้แล้วดู
แต่ยังมีพื้นที่เดินเข้ามาอยู่ครับ MiTH โอ้โหโดนสเปรย์มาจากบอโบจังหวะนี้ควัก grenade มา ควัก grenade มาแล้วปาออกไปดักหน้าเจขอบวิ่งออกมาโดน21 25อีกหนึ่งลูกสวนเข้ามาเหมือนกันหน้าสัตว์และจีอาเปิดหัวได้ก่อนแล้วเรียบร้อย E Arena จบอันดับที่10ไปที่5ไปครับ
ใช่ครับผมแล้วนี่ไงเอสกูเซีย
เอาแล้วเหลือสีล็อกซิก
โดนน็อกดาวน์ไปจากล็อกซิกครับผม
เอาบอลโบสไฟดักไว้นะตรงนี้เอาเราเป็นระเบิดของบอลเชคครับผมดาวหน้าของบอลโบสไปแล้วเจคอบปิดไปเลยฮะตรงนี้ฟูลเซนจบอันดับที่4ฮะเฮ้ยแล้วยังชุบได้อยู่นะไอ้ครูเซียตรงนี้
แต่ว่าเหมือน AG จะไม่ให้แล้ว JKR ปิดอีกหนึ่งทีมกาเบตจบอันดับที่ 3 เหลือ 2 ทีมครับผม AG 3 MiTH 2 ได้ชุบขึ้นมาได้ลุ้นเลยครับ MiTH
เอาครับผม
โรเทชั่นไม่สวยนะครับ
ใช่ครับแล้วเขาล็อกอยู่แล้วนะทูเคซี่
โอ้โหรออยู่แล้ว สโมกกำลังจะหมดด้วยฮะ
โอ้แต่ว่าเติมมาอีกหนึ่งนี่ไงเอ็กซ์คลูเซียน็อกดาวน์อีกหนึ่งครั้ง
MITH JKR
โอ้เฉียดไก่จัดงานนี้
ครับ อาโมรีเกมมิ่งกำลังจะได้อีกหนึ่งไก่ครับผมเมื่อวานได้มาหนึ่งไก่นะ
1-3 ไม่ต้องรีบดัน ไม่จำเป็น แล้วเจคอบ
เฮ้ยแต่
เจคอบ
ได้ยินเสียง
แยกกันเดิน
อึ๊บ
โม
แล้ว
มาแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อย
อาโมลี่เกมมิ่ง
อาโมลี่เกมมิ่ง
เดี๋ยวเขาจะมีชนมือบลูทูธ